ทำไมตัดสินใจซื้อคะ ชอบค่ะ ชอบแล้วก็ดูมานานแล้ว แล้วก็คิดว่าจะทำมันด้วยความสุข แล้วก็อยากลองทำสักครั้งหนึ่ง อยากพัฒนาตัวเองด้วย อยากพัฒนาบ้านเกิดด้วย อยากส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งเสริมทุกๆอย่างของบ้านเกิดด้วยค่ะ ก็เลยซื้อ อันนี้คือเป็นเหตุผลหลักๆนะคะ ไม่ได้ซื้อเพราะอยากมีดราม่า ไม่ได้อยากซื้อเพราะว่าอยากสวนกระแส ไม่ได้อยากซื้อเพราะว่าอยากเอาชนะใคร อยากซื้อเพราะอยากทำด้วยความสุข อยากทำให้ทุกอย่างมันมีความสำเร็จเกิดขึ้น อยากเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันวงการนางงามนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นตัวเล็กๆ เราก็อยากเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ให้ทุกคนได้รู้จักคำว่านางงามมากขึ้น ได้รู้จักองค์กรมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างคือชื่นชอบการทำงานของพี่ณวัฒน์ อยากร่วมงานกับพี่ณวัฒน์มานานแล้ว ถ้าทุกคนสังเกตเจนนี่เจอพี่ณวัฒน์บ่อยมาก ซึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากอยากทำงานกับคนเก่งๆ อยากพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าพอเราได้ทำงานเกี่ยวกับนางงามเนาะ เราได้เป็น พี ดี แล้วเนี่ย เราก็จะมีความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับการบริหารการต่างๆ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ นี่แหละคือเหตุผลที่หนูจะทำ เพราะฉะนั้นพี่ๆทุกคนนะคะ ให้โอกาสหนูด้วย แล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าหนูจะมาเพื่อต่อต้าน หรือว่ามาเพื่อ มาเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ สู้รบตบตีใดๆ ไม่มีค่ะ ไม่มีเลย เรามาด้วยความสุข มาด้วยรอยยิ้ม เรามาด้วยความชื่นชอบจริงๆ ภาวะที่มีอยู่ณปัจจุบันเนี่ย น่าจะเหมาะสมหรือเหมาะแล้วแหละกับการที่จะมาซื้อทำปีนี้นะคะ ก็ถือว่าประสบการณ์แล้วกัน ถ้าสมมติว่าปีนี้ทำแล้วมันไม่เลิศ มันไม่ปัง มันไม่ถูกใจคนดู มันดราม่าเยอะ มันไม่แฮปปี้ ปีต่อไปก็คือไม่มี แต่ถ้าปีนี้มันดี มันปัง ทุกคนมีความสุข รวมถึงเจนนี่มีความสุข คนดูมีความสุข นางงามมีความสุข ก็จะทำต่อ เพราะเจนนี่บอกแล้วว่าสิ่งแรกที่เราต้องมีไปด้วยกันก็คือความสุขของการทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ เนาะ แต่เข้าใจได้ค่ะว่ามันก็จะมีดราม่าเยอะ ใช่ไหม แล้วก็จะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น แต่ว่าเจนนี่ต้องต้องบอกก่อนว่า การจัดทำงานตรงนี้ของเจนนี่เนี่ย เราก็จะไม่ปิดบังแล้วก็ออกสื่อทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่มันเป็นดราม่า เราก็มาว่ากันเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วให้คนดูช่วยตัดสิน แล้วก็ให้คนดูเนี่ยช่วยให้คำแนะนำ ใครผิดใครถูก ใครควรแก้ ใครควรขอโทษ ใครควรไปต่อ ใครควรหยุดนะคะ ก็มาช่วยกันดูอีกทีนึงก็ได้ เพราะว่าไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ก็คือไม่ปิดบังก็จะออกสื่อทุกเรื่อง ถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่บัดสีบัดเถลิง หรือไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องของส่วนตัวที่มันออกสื่อไม่ได้อะไรเงี้ย นึกออกปะ?